อย่าแอบดูนะ ทุกคนลืมตาได้
ขอบคุณมากนะทุกคน
โอเค วันนี้เรามาอยู่กับน้องๆ เดอะสตาร์นะคะ ทั้ง แปด คนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วแนะนำตัวให้พี่ฟังหน่อยทีละคน
ค่ะ
สวัสดีครับเจมส์นะครับผม
สวัสดีค่ะ สาลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชนบ้านอยู่ยโสโตมากับยายครับ
สวัสดีครับแซมครับผม
สวัสดีครับชินจังครับ
สวัสดีครับปังปอนนะครับ
สวัสดีนะครับผมอาติดครับผม
ของผมรู้สึกยังตื่นเต้นกับการที่ได้เป็น แปด คนสุดท้ายของ The Star อยู่ครับ เพราะว่าเราก็เคยวาดฝันว่าอยากจะเป็น แต่ว่าผมใช้เวลาเยอะจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ สิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า แต่มันก็ยังมาถึงนะ ผมก็ยัง happy อยู่แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้ง ยังสนุกกับการได้ได้มาทำงานอยู่ครับ ก็มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาครับ
ยังยังช็อกไม่หายเลยว่าจาก หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนอะเรามาเป็น แปด คนสุดท้ายจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ดีใจแบบดีใจมากๆ ตอนนั้นร้องไห้เลยร้องไห้แบบ โหใช่เพราะว่าคือรู้สึกว่ามันมันคือความพยายามที่เราทุ่มมาทั้งหมดแล้วแบบเฮ้ยแล้วสุดท้ายมันมันเห็นผลจริงๆ เราได้เข้ามาเป็นแปดคนสุดท้ายจริงๆ แต่ว่าก็จะต้องแบบว่าตั้งใจต่อไปพยายามต่อไปค่ะ
เกินเกินความที่เราคิดไว้แบบความคาดหวังที่เรามีไว้ด้วยซ้ำอะค่ะ คือตอนนั้นเกือบตกเวทีค่ะ เพราะว่าหูดับแล้วก็ตาพร่ามัวมองอะไรแทบไม่เห็นแล้ว เพราะว่าแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ลุ้นมาก พอผ่านมาได้ก็ดีใจกับตัวเองมากๆค่ะ ที่มีวันนี้
ครับก็สำหรับผมก็ดีใจมากๆครับแอบช็อกนิดนึงเหมือนกับว่าเราก็รอรอเวลานี้มา สิบ ปีแล้วเนาะสิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือ passion ที่เราอยากจะมาเดอะสตาร์จริงๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ยังมาถึงจุดนี้ครับเราก็พยายามฝึกซ้อมทุกวันยังมีชีวิตได้ครับเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิ สำหรับผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในในช่วงนี้ละกันเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในทุกๆโชว์ครับก็จะตามน้องๆให้ทันแน่นอนครับผม
ครับสำหรับผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าภาพพวกนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหัวของผมเลยนะครับเพราะว่าเป็นเวทีแรกแล้วก็เป็นน่าจะเป็นเวทีเดียวแหละเพราะว่าตอนนี้เข้ามาถึงแปดคนสุดท้ายแล้วก็ยังรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าการเรียนร้องเพลงการเรียนเต้นการเรียน acting หรือว่าการอยู่ในบ้านกับเพื่อนๆทั้งแปดคนต่อจากนี้ผมจะเก็บเกี่ยวความสุขแล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะว่าทุกอย่างมันใหม่มากสำหรับผม
ดีใจครับตอนนั้นรู้สึกช็อกแล้วก็แบบก็คืองงอยู่เลยเพราะว่า ใช่เป็นคนแรกด้วยแล้วเราแบบปังปอนแล้วเราแบบดีใจแบบช็อกๆอ่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราได้โอกาสนี้มาแล้วครับดีใจที่แบบยังกลับมาทำสิ่งนี้ได้มีความสุขเหมือนเดิมครับ
ของผมก็เอ่อตอนที่ประกาศก็รู้สึกงง เหมือนเขาประกาศมา สาม คนแล้วรู้สึกว่าอีก ห้า คนที่เหลือน่าจะไม่ใช่เรา เพราะว่าเขาเก่งกันมากเลย แต่ว่าก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากกับการที่ตัวเองตัดสินใจส่งตัวเองมาแข่งในรายการนี้ครับ
ของผมก็ตอนที่ประกาศเป็นชื่อตัวเองก็รู้สึกช็อกเหมือนกันครับ แล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายด้วยเราไม่รู้เลยอะไรเกิดขึ้นข้างใน เราก็ไม่รู้ด้วยว่า performance เราดีขนาดนั้นไหมพอมีชื่อตัวเองก็ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละชีวิตที่อยากใช้ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะอยากเป็นศิลปินอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือทำงานเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยครับวันหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราเข้ามาข้างหน้าแหละเราอยากแบบอยากเต้นอยากร้อง อยากทำเพลงอยากทุกอย่างวันนี้เราได้มีโอกาสแล้วก็รู้สึกว่าเออต้องทำให้เต็มที่แล้วแหละอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวหลับตาเดี๋ยวพี่จะจิ้มก่อนว่าให้ใครเริ่มก่อนอ่ะหนูเริ่มก่อน
ใช้คำว่าเชียร์ดีกว่า
เออเชียร์เชียร์
ไม่ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
อย่าแอบดูนะ ทุกคนลืมตาได้
ขอบคุณมากนะทุกคน
ทำไมถึงเลือกคนนี้
เขาเขามีของอะครับ แล้วก็เขามีเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเอง มีเวลาที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้ทุกคนเห็น
ที่หนึ่งมันก็มีแค่คนเดียวค่ะ ก็เลยแบบว่า คิดว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แบบครบค่ะ
ค่ะที่เลือกคนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบที่ทำให้นึกถึงเดอะสตาร์ยุคเก่าๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าจริงใจและเป็นที่รักของทุกคน
ผมเลือกเขาด้วยเหตุผลว่าเข้าใจชีวิต จริงมีสองคน แต่ว่าเลือกคนหนึ่งไป เพราะว่าได้รู้เรื่องราว คิดว่าถ้าให้กำลังใจได้ก็อยากจะให้กำลังใจ
ที่เลือกเชียร์คนคนนี้นะครับ เพราะว่าเห็นถึงความพยายามความตั้งใจ อยากจะเป็นกำลังใจให้ละกันในในทุกๆเรื่องที่ผ่านมา เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นถึงความสู้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยเชียร์คนนี้
ครับสำหรับปอนก็เชียร์คนนี้ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาตั้งใจครับ แล้วก็มุ่งมั่นมาก มีอะไรเขาก็ทำทุกอย่างเลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นที่รักของทุกคนมากครับ ครับ
ก็จริง ๆ แล้วเห็นเห็นในท่อนที่เขาได้ร้องเพลงเพลงธีมของเราอ่ะเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะก็รู้สึกว่าท่อนที่เขาร้องมันตรงกับชีวิตเขาจริง ๆ มันมีตั้งสองสามคนแหละที่ผมคิดว่าน่าจะเชียร์แต่ว่าก็ชี้คนที่รู้สึกว่าเขาสู้ชีวิตดี ไม่รู้ว่าเขาเขาเหมือนมีเขามี passion สูงมากก็เลยแบบเอ้ยเชียร์นะ
จริงๆอ่ะมีมากกว่านี้ แต่ว่าถ้าจะให้เชียร์จริง ๆ แบบจริง ๆ เลยอ่ะคงต้องเป็นคนนี้ เพราะว่าทุกคนจะรับรู้ได้เลยว่าเขาสู้จริงอ่ะไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะติดอะไรก็ตามคือเขาสุดใจจริงๆเขาทุ่มหมด คนที่ทุ่มอะไรขนาดเนี้ยก็ควรได้รับรางวัลอะไรสักอย่างที่มัน deserve กับเขาครับ แรงผลักดันสำหรับแซม แซมคิดว่าความฝันของตัวเองเนี่ยแหละ แซมรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะเกิดมาชีวิตเดียวใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้อ่ะ มันน่าเสียดายมากเลย ผมคิดว่าถ้าเลือกเกิดมาได้แล้วเราทำในสิ่งที่เราชอบ และใช้ชีวิตไปจนตายในสิ่งที่เราชอบนั่นคือแบบเกิดมาคุ้มแล้ว และยิ่งแบบสิ่งนั้นเราสามารถที่จะแบบส่งความสุขไปให้คนอื่นได้อีกอ่ะ แม้แต่เราตายไปผลงานเราก็ยังอยู่ มันก็ส่งต่อความสุขไปอีกไปอีกไปอีก มันก็แบบ happy แหละ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากร้องเพลงให้คนอื่นฟัง แล้วก็รู้สึกว่าเข้าร่วมรายการเนี้ยมันก็ได้ร้องเพลงให้คนหลายๆคนฟังเลย คนที่อยากฟังเราร้องเขาก็มาฟังเราร้องหรือเราแค่ร้องเพลงไปแล้วก็มีคนฟังแค่นั้นนะก็รู้สึกว่ามัน feel good อะเวลาแบบคนเขาฟังเราร้องแล้วเขาก็ เขาก็รู้สึกดีตามมันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับสำหรับปอนก็ตามหาความสุขเลยครับ คือเราอยากอยากทำสิ่งที่เรามีความสุขไปจนแก่ครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ตัวเองมีความสุขด้วย ครับ
อย่างแรกเลยคือผมก็อยากทำในสิ่งที่ผมรักเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ผมมีพลังในการแบบสู้ต่อหรืออยู่มาถึงตรงเนี้ยก็คือครอบครัวเลยอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเขาเขาจะคอยเป็นกำลังใจและคอยเชียร์เราเสมอเราเราคิดภาพตอนนั้นแล้วว่าถ้าสมมติเรามีความสุขอะครอบครัวเราจะมีความสุขขนาดไหนเนี่ยอันนี้คือพลังแบบที่ที่ดีมากๆสำหรับผมที่ทำให้ผมแบบมีแรงฮึบที่จะสู้อยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
ผมว่าทุกคนมีความฝันหมดอะแต่ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจจริงๆของผมผมว่ามันคือชีวิตนะอยู่กับดนตรีมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วอะครับมันเหมือนเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือชีวิตเราต้องการแค่นี้แล้วผมเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องแบบความฝันความสุขมากๆฉะนั้นผมว่าทุกคนอยากมีความสุขเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเรามันคือจุดเริ่มต้นที่จะไปตามหาความสุขที่ปลายทางตรงนั้นได้ครับ
แรงบันดาลใจที่ทำให้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือหนูชอบวงการบันเทิงค่ะ คือรู้สึกว่าตัวเองอยากทำงานอยู่ในวงการบันเทิง เพราะที่ผ่านมาก็เคยมีเพลง มีซิงเกิลเพลงมาแล้วกับเจ้านายใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในถึงขั้นที่แบบหนูพอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวันค่ะ เลยเลือกที่จะมาเวทีนี้เพื่อแบบทำตามความฝันต่อ แล้วก็อยากจะเป็นนักแสดงนักร้องค่ะ
หนูอยากเป็นศิลปินที่ทำเพลงออกมาแล้วสามารถเยียวยาจิตใจคนอื่นได้ค่ะแบบว่าเป็นเพลงที่คนสามารถฟังแล้วหายเหนื่อยแล้วก็จากที่เขาจมอยู่เขาเขามีแรงที่จะลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะใช่
แรงผลักดันที่ทำให้ผมมาประกวด The Star ก็คือตัวผมเองครับ เพราะว่าผมรู้ว่าการใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะการต่อสู้คนเดียวมันยากแค่ไหน ผมรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นแค่คนเดียวที่รับผิดชอบชีวิตเราทั้งหมด เราควรจะได้ทำในสิ่งที่เรารัก ผมไม่อยากทรยศความฝันตัวเองอ่ะแม้ว่าไม่มีใครสนับสนุนผม ไม่มีใครอยากจะเห็นด้วยกับเส้นทางนี้ของผม ผมก็ไม่ทรยศตัวเอง ผมคิดว่าชีวิตผมจะต้องอยู่กับสิ่งที่ผมรักเท่านั้น นั่นคือการร้องเพลง ผมก็เลยมาครับ
อืม พูดดีอะอย่าร้องอย่าร้อง
ไม่ร้องไม่เล่น
ครับก็ผมอ้อนไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องรักปอนให้มากนะครับ แต่ว่ารักปอนให้นานๆก็พอครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ปังปอนครับ
พวงมาลัยดาวเรืองต้องเข้าแล้ว
ครับ
เบอร์สอง
ครับผมอ้อนไม่เก่งเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะอ้อนยังไง แต่ก็คือทำเต็มที่ทุกโชว์ ทุกโชว์ที่ทำคือทำเหมือนเป็นโชว์สุดท้ายของตัวเองตลอด ก็อยากให้ทุกคนแบบได้ enjoy กับโชว์เนาะแล้วก็ถ้าโชว์ของแซมสนุกและโดนใจโหวตให้แซมแบบทันทีเลยนะครับ ขอฝากด้วยครับเบอร์สองครับแซมูเอลครับ
เบอร์สามครับชินจัง ก็โชว์หลังจากนี้ก็จะพยายามเอ่อทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดหวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็คนที่ อาจจะรอฟังพวกเราทั้ง แปด คนหรือว่ารอฟังผมอยู่ ก็โชว์ต่อไปก็จะเป็นโชว์ที่ทุกคนตั้งใจและผมตั้งใจระวังว่าถ้าเกิดชอบโชว์ของผมก็ โหวตให้จิมเถอะครับ
ผมเชนเบอร์สี่นะครับ เชน บ้านอยู่ยโสโตมากับยายครับ
มากับยาย
ผมเป็น หนุ่มอีสานบ้านนาผู้มาตามหาความฝันอยู่กลางเมืองหลวงครับ ผมอยากจะบอกว่าการมาตามหาความฝันมันไกลแสนไกลมากมันเหนื่อยมากเลย แต่ว่าเราสู้ตลอดเลยนะ ผมอะมีกำลังใจให้กับตัวเองเยอะ ผมมีความสุขให้กับตัวเองเยอะ ตอนนี้ผมพร้อมที่จะแชร์ให้กับทุกคนแล้ว ถ้าอยากดูโชว์สนุกสนุกๆของผมในหลาย ๆ สัปดาห์โหวตให้เชนด้วยนะครับ เบอร์สี่เชน หนุ่มยโสโตมากับยายครับ ผมเอา ผมพูดอีกนิดนึงนะพูดอีกนิดนึงนะ ผมจะบอกว่าผมรักทั้ง เจ็ด คนนี้มากเลย ผมรู้สึกโชคดีจังที่ได้มาเจอพวกเขาทั้ง เจ็ด นอกจากโหวตให้ผมแล้วทั้ง เจ็ด คนนี้น่ารักกันเองและก็กับผมน่ารักกันทุกคนจริงๆนะครับโหวตให้พวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เชนนะ ก็ฝาก เชียร์นะครับ ฝากให้กำลังใจ ผมด้วย แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆ อีกทั้ง เจ็ด คนด้วยนะครับ เพราะว่าที่ได้เรียนด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพวกเราอะเต็มที่กับทุกๆคลาสมาก ๆ แล้วก็อยากให้โชว์ของตัวเองของในแต่ละคนเนี่ยออกมาดีที่ดีดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวผมเองก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ตามหาฝัน ใครที่ชอบในตัวผมอะไรเงี้ยก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ผมผมก็เป็นคนอีสานคือกันนะครับ อีหลี อ่าฝากไว้ด้วยนะครับอาร์ติสเบอร์ห้าและอย่าลืม แปด คนนี้ต้องได้เป็นเดอะสตาร์ทุกคนเลย
เย้ เซอร์ไพรส์นะครับปีนี้
สาลี่เบอร์หกค่ะ ก็อยากจะเป็นรอยยิ้มอันสดใสของทุกๆคนในทุกๆ week นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเห็นรอยยิ้มที่แบบพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็โหวตให้สาลี่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่โหวตนะคะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากฟังเสียงเพลงที่สามารถเยียวยาใจคนได้ก็อย่าลืมโหวตให้มี่เบอร์เจ็ดด้วยนะคะ ฝากพี่น้องชาวใต้แล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ก็เจมส์นะครับเบอร์แปดนะครับจริงๆผมเป็นคนอ้อนคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวทำให้ทุกคนเห็นนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับว่าตัวผมเองก็คู่ควรกับความรักของทุกคนแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากเจมส์เบอร์แปดด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจกันจริงๆแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยที่พวกเรายืนอยู่จุดนี้นะครับก็เราจะให้คุณค่ากับความฝันของทุกคนที่เรามายืนตรงนี้แทนทุกคนแล้วเราจะทำแทนให้แล้วก็จะมุ่งมั่นต่อสู้ต่อไปนะครับจะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับผม สำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับก็ติดตามพวกเราได้ในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ
และ Facebook Fanpage The Star ค้นฟ้าคว้าดาวค่ะอย่าลืมมาร่วมเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมมาร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะครับ